ขายน้ำครั้งแรก
ขายน้ำครั้งแรกพี่ไปเจอข้อมูล Wat Cafe จากที่ไหนมาคะ
อ๋อ ไปดูใน YouTube ดูมาประมาณ สาม เดือน
ค่ะ
สาม เดือนจริง ในกล่องไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายเหรอแม่งเดี๋ยวถ่ายไม่เป็นไทยกัน ตัวเองเปิดฝา
ออกน้ำแข็งออกน้ำอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัววัตถุดิบที่แจกก็คือจะมีให้ทั้งเซตเลยนม นมน้ำตาลทั้งหมดสำหรับนะคะช่วงเช้าอันดับแรกก่อนเลยนะคะอย่าลืมนะคะจัดเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างให้พร้อมก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นของต่างๆอันไหนที่มันหมดเราก็เติมให้พร้อมในช่วงเช้านะคะก็ เอ่อไม่ใช่ว่าของหมดลูกค้ามาสั่งแล้วต้องมามัวเติมอยู่เนาะตอนเช้าเช็คสต็อกวางของจัดเรียงให้เรียบร้อยนะคะเรื่องความสะอาดก็คือสิ่งที่สำคัญนะคะหลังจากที่เราเซตตรงนี้แล้วนะคะอย่าลืมค่ะตอนเช้าอันดับแรกก่อนก็คือการตั้งน้ำนะคะการตั้งน้ำร้อนก่อนนะคะ สำหรับตอนเช้าค่ะ เราก็จะเติมน้ำนะคะเวลาที่เติมน้ำอย่าลืมนะคะพี่เหมียวเติมน้ำห้ามเกินขีดฟูลตรงนี้นะคะถ้าเติมเกินขีดเวลาน้ำเดือดมันจะล้นนะคะฝาตัวนี้สามารถถอดได้
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
นะคะฝาตัวนี้สามารถถอดได้ถอดออกมาล้างถอดอ่าเช็ดทำความสะอาดด้านในได้หม้อต้มค่ะเวลาล้างทำความสะอาดนะคะห้ามใช้ฝอยอะไรขัดนะคะถึงจะมีคราบดำอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ห้ามใช้ฝอยขัดให้ใช้เป็นฟองน้ำหรือผ้าสะอาดเช็ดก็พอนะคะ น้ำที่ใช้ต้มก็ใช้น้ำถังน้ำสะอาดเราทั่วไปนะคะ ทีนี้ตัวนี้เรียกว่าโถชง อันนี้คือถุงชงหรือถุงกรองชานะคะ ให้ใส่น้ำไว้แบบนี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หม้อมันแห้งแล้วเอาถุงชงอะค่ะ จุ่มลงไปให้เปียกน้ำแบบนี้นะคะ พอเวลาที่เราวางไอร้อนนะคะ ไอร้อนไอน้ำขึ้นมาก็จะเหมือนเป็นการอุ่นการนึ่งการวอร์มฆ่าเชื้อถุงชงอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือวางแบบนี้ได้เลยสามอันเนาะทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วใช้ฝานะคะ ปิดด้านบนกันฝุ่นกันอะไรได้เลยนะคะ ทีนี้การใช้งานหม้อต้มไฟเหมือนที่บอกค่ะสำคัญ ไฟต้องถึง ถ้าไฟไม่ถึงแล้วมีการตัดบ่อยๆ กระชากบ่อยๆ ก็ไม่เป็นผลดีต่อเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เวลาเปิดปิดนะคะ เวลาเสียบปลั๊กปุ๊บไฟจะไม่ได้ติดเลยนะ พี่เหมียวต้องกดเปิด <laughs> กดเปิดปุ่มข้างบนก่อน อ่านะคะ อุณหภูมิสามารถปรับเซตได้สามระดับนะคะ กดที่หนึ่ง หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยนะคะ อย่างเช้ามาเนี่ยตั้งทิ้งไว้หนึ่งร้อยได้เลยนะคะ อย่างฝนมาฝนก็ตั้งทิ้งไว้ร้อยเพราะหม้อต้มเขาจะทำงานอัตโนมัตินะคะทำงานอัตโนมัติตัดเองเพิ่มเอง แต่ถ้าหากช่วงไหนที่เราต้องการเร่งไฟ เราก็กดเซตใหม่เขาก็จะเดือดให้เราใหม่เนี่ยค่ะ ลองจับดู อันนี้หม้อเดือดใหม่ ทั้งที่มันเดือดไปแล้ว แต่มันก็จะเดือดให้เราใหม่อีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
เหมือนเราเร่งไฟเลยนะคะ การใช้หม้อต้มไฟฟ้าประหยัดกว่าการใช้แก๊สเยอะมากนะคะ อย่างตอนนี้บางสาขาที่ใช้ทั้งเครื่องชงเครื่องบดมีทั้งกาแฟสดกาแฟโบราณอะไรในไฟในร้านนะคะ เดือนก็ประมาณสักหกเจ็ดร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นแก๊สเดือนหนึ่งใช้ประมาณสามถังกว่า
เนาะ
<laughs> พันกว่าบาทนะคะ นี่ก็คือเตรียมนะคะ เช้ามาตั้งหม้อตั้งน้ำให้เดือดนะคะสำหรับชักชากาแฟแล้วก็เซตหน้าร้านให้เรียบร้อย เติมของเติมสต็อกให้เต็มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาค่ะ หลังจากที่น้ำเราเดือดแล้วนะคะ อุณหภูมิถ้าเกิดว่าเราจะชักชากาแฟค่ะฝนขอ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย องศาขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
เราถึงจะชักได้นะคะ เพราะว่าถ้าน้ำไม่เดือดชากาแฟเราจะไม่เข้มแล้วก็ไม่หอมเลยนะคะ พี่เหมียวมีออเดอร์โซดาประมาณกี่ขวด กี่ถุง
ออเดอร์โซดาไม่เยอะสองสามถุง
สองสามถุง
ค่ะแปดละค่ะ
ค่ะ เก็บช้อนแล้วปิดฝาให้สนิทเลยค่ะ ถุงกับน้ำไปพร้อมกันปึ๊บ อ่า แล้วเทจากข้างบนนะคะ ถุงนี้สูงหน่อย จะได้เห็นว่ามันจะไม่ไปชนด้านข้าง เอาวางวาง ใช้ช้อนคนค่ะ คนให้โดนถุงไปเลย สิบรอบนะคะ อะไรนะ
เอาให้มันหมดถุงเลยเหรอคะ
เอาให้มันหมดถุง เอาให้มันเบามือเราเลยค่ะ แล้วก็ข้ามไปได้เลย ไม่ต้องหมดเกลี้ยงก็ได้ แต่ขอแค่ให้เบามือ ขอสิบรอบ
สองแล้วเนาะ สาม เอออันนี้มันลงง่ายเนาะ
อ่าอันนี้ลงง่าย
อันนี้ไม่หนักละ สี่
หอมมาก
ค่ะ
เริ่มหิวแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> เก้า สิบ เห็นที่ว่าเขาลาดเขาลาดยังไง
แช่กากแช่ถุงไว้เหมือนกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็นชาเขียวนะคะ ในระหว่างวันก็คือหนึ่ง แยกโถชงให้ก่อน ไม่รวมกับอันนี้แหละนะคะ เปลี่ยน แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บ ชาเขียว
หอมจริง
หอมจริง <laughs> หอมหอม ปากแหลมๆมันเนี่ยค่ะ ที่ไปจ่อแบบนี้เลยก็ได้เนี่ย
อืม
ถ้ามันอยู่ภายในถุงคือมันก็จะไม่หกอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ที่คีบปิ้งย่างหนีบก็ได้ หรือจะหมุนแบบนี้ให้ตึงนะคะ หมุนให้ตึงเสร็จแล้วใช้ช้อนกด เขาก็ออกเหมือนกัน อืม ทีนี้อย่าลืมค่ะถังขยะนะคะ เราต้องมีเตรียมเพราะเราต้องทิ้งกากชาเนาะที่ก็ค่อยมาเติม ห้าน้ำสาม
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าน้ำสามกระบวยก็ได้ ชงได้ประมาณสักสามสี่ถุงก็หมดนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของการชักชากาแฟนะคะ ที่ต้องรู้ตั้งแต่ใส่แก้วแล้วนะ เมนูใส่นม ชาเย็นชาเขียวโกโก้โอวัลตินช็อกโกแลตก็แล้วแต่กี่ช้อนคะ
สอง
สองอ่าแล้วถ้าเป็นเมนูที่ไม่ผสมนมเลย ไม่ผสมนมเลย
หนึ่ง
โอเลี้ยงอย่างเงี้ย โอเลี้ยงก็เป็นกาแฟจริงแต่ว่าพี่อย่าลืมว่าเขาแยกมาเป็นโอเลี้ยงแล้วนะเขาไม่ไม่มีนมทีเนี้ยพวกผงโกโก้โอวัลตินช็อกโกแลตอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผงพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะถ้าเป็นถุงใส่สอง
หนึ่ง
ช้อนพูนๆแบบนี้นะคะถุงตักเลยสองช้อนเอ่อพูนๆแบบนี้นะคะ แค่นี้เองจำผงแล้วก็ถ้าเป็นผงพวกนี้เราจะใช้คู่กับน้ำอันไหนคะ
น้ำร้อน
อ่าน้ำร้อนนะคะ โอ้ TikTok คนดูเกือบสามร้อย นะคะช้อนกวาดลงได้ปุ๊บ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 อ่านั่นแหละค่ะ
เนี่ยอ้า
เต็มจริงๆเสร็จแล้ว
ไปแล้ว
พวดเลย พวดเลยค่ะหนึ่งสองสามนั่นต้องหนึ่งสองสามแบบนั้นต้องให้จังหวะตัวเองด้วย จะได้ไม่เกร็ง ชงเองอร่อยเฉยเลย
<laughs>
<laughs>
ชาไทยหนึ่งถุงสอง
เก่งค่ะ
คิดคิดอยู่ว่าตามันจะเหลือกขึ้นจะคิดเอ๊ะ
<laughs> ฝนจะเน้นให้ให้จำเองนะคะจะไม่เน้นบอก เพราะว่าพี่จะได้เกิดความจำเวลาพี่อยู่คนเดียวพี่จะได้ชงเก่งๆ
แต่ถ้ามันเหลือกตาครึ่งบนมันจะคิดได้นะ
ต้องเหลือกตาขึ้นก่อนใช่ไหม
เหลือก <laughs> ต้องเหลือกตาแล้วมันจะคิดได้
ดูแล้วฝนน่าจะตกทั้งวันแบบนี้แหละค่ะเรื่อยๆเพราะ
เนาะ เอออร่อยจริง
หนึ่งถ้าแม่ค้าอร่อยแล้วปุ๊บสบายใจแล้วค่ะเวลาเราไปขายเราก็ขายง่ายใช่ไหมคะเราก็แนะนำลูกค้าได้
ใช่อร่อยอร่อย
เราก็บอกลูกค้าได้ว่ารสชาติเราเป็นแบบไหน เพราะว่ากาแฟชาแต่ละที่รสชาติไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่งเจ้า ตักผงโกโก้ทีนี่เลอะไปทั้งตัวทั้งโต๊ะ
<laughs> โกโก้ต้องมือเบาๆเพราะเขาจะฟุ้งเนื้อเขาเบา
มันจะออกจับตัวหน่อยเนาะ
ค่ะ
ปกติหนึ่งเจ้า
หวานปกติหนึ่งเนาะ
เจ้า
ค่ะ
สิบพอดีเนาะเจ้าเนาะ
ค่ะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบค่ะ อันนี้ศูนย์อีซูซุตรงไหนนะคะ
เจ้า ที่ที่ข้างที่ซีอะเจ้า
ออกข้างบิ๊กซีเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
โอเคได้ค่ะ อันนี้อ่าบักเกิน เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเที่ยงไหม
ค่ะ
เดี๋ยวบักเกินเที่ยงเนาะตัวเองเนาะ ได้ก็
เจ้าไป
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ออเดอร์มันเยอะ
เจ้า
โอเคเนาะ
เจ้าร้อยห้าสิบเนาะพี่เนาะ
ใช่ไหมร้อยห้าสิบไหม
ทั้งหมดกี่ถุงคะ
มันเป็นถุงหมดเลยอะ
เป็นถุงทั้งหมดสิบถุงก็จ่ายห้าสามสิบคูณห้า
สิบถุง ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเจ้าถูกต้องค่ะ
เจ้าโอเคเจ้าไป
ค่ะ ขอบคุณเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้าเจ้า
ค่ะ เจ้า เดี๋ยวอีซูซูค่อยไป เดี๋ยวเอาแมคโครไป เดี๋ยวสยามทีวีและแมคโครอีซูซูไปที่หลังเนาะ ชาเขียวชาไทย
ค่ะอันนี้พี่เอาแค่ ที่รับมาก่อน
อย่างนั้นเดี๋ยวพี่ชงชาเขียวชาไทย พี่ช่วยชงเลยใช่ไหมเออ
อ่า ตัวนี้เดี๋ยวมันจะมีทำที่ที่เคลียร์น้ำแข็งไปเลยค่ะ เคลียร์น้ำน้ำแข็งที่จะไปเลย เพราะว่าอันนี้คือใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งแล้วก็บีบวิปครีมวิปครีมเท่านั้นเดี๋ยวทำ ยาวทีเดียวค่ะ
นมข้นสี่สิบ น้ำเชื่อม
พี่เอาไปวางใกล้พี่ได้เลย เพราะว่า อีก สองแก้ว
เชื่อมสี่สิบ เชื่อมสี่สิบ แล้วก็ปั่นเลยเนาะ brown sugar ห้า
อ่า ใส่ให้ครบ ใส่ส่วนผสมให้ครบแล้วค่อยปั่นค่ะ ใส่ไปแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแต่งขอบแก้วอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ปั่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้เดี๋ยวน้องโอนให้ด้วยก่อ เดี๋ยวน้องโอนให้ด้วยก่อ อันนี้กดตัวไหนนะ
อันนี้ตั้งแค่นี้พอนะคะ ไปก่อนนิดนึงแล้วก็เปิดขึ้นเลยค่ะ
ลง อย่างนี้เหรอ
เอาแค่ละเอียดค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นอีกไหม
ดู อ่า พี่ดูว่าพี่ละเอียดหรือยัง พอแล้ว ถ้าพอแล้วก็ปิดแค่นั้นนะคะ
ไอ้ เดี๋ยวรอกำ
เพราะว่าถ้าใส่เยอะมันหวาน เอาแค่กลิ่นเบาๆค่ะ ลืมเอาไว้ใส่
แล้วก็อะไรอีกนม พอไหมฝน ค่ะเอาเอาเอาแค่นั้น
ขอบคุณนะคะ เอาพี่รับอะไรคะชาเขียวหนึ่งแล้วก็ชาไทยหนึ่ง
ในกล่องไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายเหรอแม่งเดี๋ยวถ่ายไม่เป็นไทยกัน ตัวเองเปิดฝา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ อยู่กับพี่เหมียวสวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
บอกว่าแม่ค้าสองคนนี้สู้ชีวิตมากเลยวันนี้
<laughs> เหนื่อยมาก
<laughs> พี่เหมียวออเดอร์วันนี้เราสักกี่แก้ว
โอ้
เป็นร้อยนะฝนว่ารวมถุงด้วยเป็นร้อยนะ
เป็นร้อยเป็นร้อย เป็นร้อยค่ะ
นะคะ เพราะว่าเอ่อพี่เหมียวมีออเดอร์
ใช่ใช่
สั่งจองล่วงหน้าไว้แล้ว
ใช่ค่ะใช่
อืม
เป็นร้อยดูจาก ความมัน ของหน้า
<laughs> รู้จักความมันของหน้านะคะ
<laughs> เหนื่อยมาก
พี่เหมียวบอกว่าไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลย
เหนื่อยมาก
นะคะ ครั้งแรกกับการเป็นแม่ค้าไหมคะ
ไม่นะ ขายน้ำครั้งแรก
ขายน้ำครั้งแรกอืม
ค่ะ
แต่ว่าเคย
ถ้าแม่ค้านะขายน้ำครั้งแรก
อ๋อ เคยทำอย่างอื่นอยู่
เคยทำอย่างอื่น
ก่อนนี้ทำประกอบอาชีพอะไรมาก่อนเอ่ย
ทำงานห้างค่ะ
อืม
อยู่แมคโคร
ทำงานห้างอยู่แมคโครอากาศเย็นสบาย
เออ
เจอวันนี้
จะ เหนื่อยมากจะกลับไปอยู่ในแอร์
เปียกตั้งแต่เช้าแล้ว <laughs> นะคะ
<laughs> ร้อน
อากาศร้อนแต่ได้ตังค์นะนะคะ
ได้ได้เงินได้เงิน
ได้เงินเนาะ แล้วก็ฝนถามนิดนึงก่อนที่พี่จะติดต่อแฟรนไชส์เข้าไป พี่ไปเจอข้อมูล Wat Cafe จากที่ไหนมาคะ
อ๋อไปดูในอ่า YouTube
YouTube
อ่า Facebook
อืม YouTube Facebook
ค่ะ ค้นหาค้นหาดูมาประมาณสามเดือน
ค่ะ
สามเดือนจริง
เพราะอะไรถึงตัดสินใจวัดคาเฟ่
อ่าหนึ่งวัด สาขาเขาเยอะสองไม่แพง
อืม ค่ะ
แล้วก็สามไปชิมมา
ไปชิมมา
มันโอเค
มันโอเค
ได้ อร่อย
ก็คือบอกว่าถูกใจทุกข้อเลย
ถูกใจถูกใจทุกข้อได้
<laughs> ฝนเห็นพี่บอกว่าพี่ดูฝนทุกคลิปเลย
ใช่
อืม
YouTube นี่จะดู มีสาขาไหนดูหมดอะ สาขาไหนเด้งมาเรื่อยๆก็จะดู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 หมดเพราะว่าจะบอกว่าขายทีวี
อืม ก็คือเด้งทุก
อยู่แมคโครเปิดดูจ้า
อย่าบอกว่าเปิดที่แมคโครนะคะ
เปิดจ้าเปิดเลยจ้า เปิดแทบทุกวัน
โอ้เปิดแทบทุกวัน
ใช่
เปิด
เปิด
ในจอแมคโครเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เปิดเลยจ้า
อืม ก็ถือว่า ก็ดูแล้วก็ถูกใจหลายๆอย่าง แล้วก็ได้ชิมเอง วันนี้ได้ชิมฝีมือตัวเองหรือยังเอ่ย
อร่อยค่ะ
อืม
อร่อยเลย
ตอนชักชาบอกอะไรนะ หอม
หอมมาก อ
อืม แหม หีอมมาก
หอมมาก
อันนี้หอมจริงนะคะ นี่ไม่ใช่หน้าม้าเลยนะ <laughs> ไม่ได้เตรียมเพราะว่า
หอมจริงค่ะ หอมจริง หอมจริงหอมจัง
ชักไป พี่ก็พูดไปหอมอืม
หอมหอมหอมค่ะอร่อย
นะคะ แล้วก็ได้ชิมรสชาติหลายๆเมนูก็ถือว่าถูกใจอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็สำหรับนะคะ สาขาที่นี่เองในเมืองลำปางนะคะ ก็ถือว่าเป็นสาขาเรายังไม่เยอะเนาะ โซนลำปางนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านที่อยากมาลองชิม มาลองกิน อ่า วัดคาเฟ่นะคะ ก็แวะกันเข้ามาได้ ให้พี่เหมียวช่วยฝากร้านนิดนึง
อ่า
ร้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
ร้านอยู่แถวแถวไปรษณีย์สบตุ้ยลำปางค่ะ ตรงข้ามกับร้านขนมน้องแดงเบเกอรี่
อืม
ว่างๆมาอุดหนุนได้นะคะพรุ่งนี้มุกฟรี
แน่
fruit salad ฟรีจ้า
<laughs> ฟรีมุกฟรี fruit salad ส่งฟรีด้วยไหมคะเนี่ย
ฟรีค่ะ ส่งฟรีห้าแก้วขึ้นไปค่ะ
ส่งฟรีห้าแก้วขึ้นไป <laughs> นะคะ
สั่งได้ จ้า อยากขาย
แม่ค้าขายเก่งนะคะ
<laughs> อยากขาย อยากขาย
ยังไงฝนก็ขอฝากสาขาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หวยออกยังนี่นะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม
เออ นั่น
นะคะ พิกัดร้านก็อยู่ใกล้ไปรษณีย์เนาะ ใกล้ไปรษณีย์สบตุ๋ยนะคะ
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง แวะมาหาพี่เหมียวได้เลย รับรองอร่อย
อร่อยเวอร์ค่ะ
อ่า อร่อยเวอร์นะคะ
อวอร่อยเวอร์ สถาน
<laughs> นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราสองคนด้วยเนาะนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่เหมียวมากๆเฮงๆ
ขอบคุณค่ะ
รวยๆ เลยนะคะ
รวยๆค่ะ สาธุ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศการขายที่แบบขายดีมากนะคะ ดูจากคนขายก่อนนะคะ เหงื่อท่วมเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะได้ออเดอร์นะคะ มากกว่าร้อยแก้วนะคะ แล้วก็มีเมนูใหม่ๆเยอะมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็สอนนะคะ จัดเตรียมร้านทุกอย่างให้ลูกค้าที่ลำปางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราจะเดินทางต่อกันไปที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ฝากทุกท่านติดตามด้วยว่าไปถึงกาฬสินธุ์กันตอนไหนนะคะ